ไปนะครับแล้วก็ ถึงแม้ว่าคูคตจะขายหมดแล้ว 100% แต่ว่าพระราม 9 ก็ยังขายอยู่นะครับถ้าเผื่อมีท่านใดสนใจก็วันนี้ทั้ง คนทำกับว่าที่เจ้าของโครงการก็สามารถที่จะดูส่วนลดให้ได้นะครับสามารถติดต่อได้ครับ ก็วันนี้อาจจะแบ่ง Presentation เป็น 2 ส่วนนะครับก็จะมีส่วนของทางฝั่ง PROUD เองนะครับทางฝั่ง ผู้ซื้อนะครับแล้วก็หลังจากนี้คงจะมีทางฝั่งของทาง คุณธงชัยแล้วก็ทาง Noble นะฮะในส่วนของทาง PROUD เองวันนี้ก็อาจจะแบ่งเป็นสัก3 Segment หลักๆนะครับ Segment แรกก็อาจที่จะเล่าให้ฟัง Recap นิดนึงว่า PROUD ที่ผ่านมาเป็นยังไงไปบ้างนะครับแล้วก็โปรเจกต์เราอยู่ในขั้นตอนประมาณไหนแล้วบ้างนะครับแล้วก็ ในเรื่องของการขยายความการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะฮะที่มาที่ไปของตัวดีลนี้เนี่ยมันแปลความหมายยังไงสำหรับทางบริษัทเราเองนะครับแล้วก็มันช่วยให้เราสร้างแพลตฟอร์มเพื่อที่เราจะโตในอนาคตยังไงต่อไปนะครับวันนี้ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า Driving for Growth ก็คือเราแสวงหา growth กันต่อไปนะครับแล้วก็อาจจะขยายความ Blueprint ของเราให้ทางสื่อมวลชนได้ฟังอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับผม ครับก็อย่างที่เรียนนะครับ part แรกก็น่าจะเป็นในเรื่องของการ Turnaround นะฮะก็ต้องยอมรับว่าในปีที่ผ่านมานะครับเป็นปีที่เราล้างขาดทุนสะสมนะครับแล้วก็บริษัทก็ Turn profitable นะฮะตั้งแต่ทางที่เรามีการเปลี่ยนผู้บริหารแล้วก็ผู้ถือหุ้นใหญ่ที่เข้ามาใหม่นะครับผมแล้วก็จริงๆวันนี้เนี่ยถ้าสมมุติเราดู ผลประกอบการที่ผ่านมานะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับก็อันนี้ recap ให้ดูนะครับตั้งแต่เราเข้ามาเนี่ยก็คือ ผลประกอบการณตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วนะครับก็คือเรา book กำไรนะฮะ200กว่าล้านก็ถือว่าเป็นก้าวแรกนะครับและนอกจากนั้นเนี่ย เราก็ล้างขาดทุนสะสมไปหมดแล้วนะครับ โดยที่ผมคิดว่าตัว Gross Margin กับ Net Profit Margin ก็คือเทียบเคียงนะครับอยู่ใน Industry นี้แล้วผมคิดว่าพอเรามีโอกาสได้ Scale ขึ้นไปมากกว่านี้เนี่ยมันก็จะเห็นตัวเลขที่ Improve ขึ้นเพราะว่าตัว Cost Center ของเราเองก็ไม่ได้มีปรับใช่ไหมครับนี่ก็คือสิ่งที่ทางเราพยายามหาในส่วนของตรงโปรเจกต์มาลงทางเราพยายามบริหารในส่วนของส่วนกลางว่าทำยังไงให้เราสามารถที่จะมีแพลตฟอร์มที่โตได้นะฮะโดยที่ Cost ของเราไม่ได้พุ่งขึ้นตามไปด้วยนะครับ มาถึงโปรเจกต์ที่ทางบริษัทปัจจุบันยังทำกันอยู่นะครับก็อย่างที่สื่อมวลชนอาจจะทราบว่าวันนี้เนี่ยตัว Intercon Residence เนี่ยก็เริ่มที่จะส่งมอบให้กับลูกบ้านนะครับจริงๆเริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วเราก็เหลืออยู่ Backlog อยู่ประมาณสักพันกว่าล้านในส่วนของตรงโปรเจกต์นี้ที่เราก็ตั้งใจจะ โอนให้หมดแล้วก็ปิดโปรเจกต์ให้เรียบร้อยนะครับก็ตั้งเป้าว่าพยายามจะทำให้ได้ภายใน quarter นี้นะครับผมตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนเก็บงานนิดหน่อยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเหลือส่วนสุดท้ายที่จะส่งมอบให้กับลูกบ้านนะครับก็ผมคิดว่า feedback เท่าที่ทางเราได้มาจากทางลูกบ้านเนี่ยลูกบ้านก็ค่อนข้าง happy กับ facility ที่เราให้นะครับแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยเป็น flagship product ของเรานะครับเป็น product ที่เราเน้นย้ำจากเรื่อง Proud Pillar มาเสมอนะครับในเรื่องของ Sense of Hospitality ว่าเราเอาความรู้สึกของโรงแรม 5 ดาวหรือ Service ต่างๆเนี่ยผสมใน Product ที่เรานำเสนอให้กับลูกค้าเราได้ในลักษณะไหนบ้างนะครับแล้วก็ Product ที่อีกอันหนึ่งที่ตอนนี้กำลังขายอยู่นะครับก็คือในส่วนของโครงการเวหานะครับก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นโครงการตึกที่เป็น High Rise แล้วก็สูงที่สุดในหัวหินนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเราใส่ใจกับเรื่องของการออกแบบนะครับแล้วก็ตัวอัตลักษณ์ของตัวโครงการเองที่เป็น Single Corridor มีห้องแค่แถวเดียวนะฮะแล้วก็เห็นวิวที่เรียกได้ว่าที่อื่นเปรียบเทียบไม่ได้เพราะว่าไม่ได้มีตึกสูงที่อยู่ใกล้ทะเลเท่ากับโครงการนี้นะครับแล้วก็เรายังเตรียมคอนเซปต์เสมือนเดิมนะครับก็คือ Sense of Hospitality ว่าการเอา Partnership กับ IHG นะฮะซึ่งเป็นบริษัทโรงแรมอันดับ 3 ของโลกนะครับมาใช้ตรงนี้ยังไงก็คือมี Service ให้กับทางลูกบ้านที่อยู่ในโครงการนี้ด้วยแต่ก็อาจจะน้อยกว่าทาง Intercon หน่อยนะครับเพราะอันนั้นก็จะเป็น Branded Residence ที่สูงกว่าครับแล้วก็ล่าสุดโครงการอีกอันหนึ่งในกรุงเทพที่เรามาปักธงก็คือโครงการรมนะครับก็อันนี้อยู่ใกล้มากนะฮะอยู่ที่ ตรงซอยคอนแวนต์ก็ตรงซอยคอนแวนต์เนี่ยไม่ได้มีโครงการ Residence แบบนี้มาก่อนนะครับก็เรียกได้ว่าถือว่าเป็นโครงการ Flagship อันแรกที่ทั้งของเราเองด้วยแล้วเราก็พยายามที่จะทำให้ Product เนี่ยมีความแตกต่างทั้งในตัวของ Location แล้วก็เรื่องของ Service ที่เราก็ยัง Add on อย่างต่อเนื่องนะครับก็คือเรื่องของการทำงานร่วมกันกับกลุ่ม Healthcare ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็คือทางกลุ่ม BDMS ทางโรงพยาบาล BNH นะครับก็จะมี Service Add on ต่างๆมาให้กับลูกบ้านนะฮะสร้างความ Unique ที่เราพยายามจะทำนะครับเนื่องจากบริษัทเราเองก็ไม่ได้ทำ Product หลายโปรเจกต์หลายอันนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละอันเนี่ยก็ต้องมีความ Unique ของตัวเขาเองนะครับแล้วก็ผมคิดว่าภายใน quarter นี้นะครับเราก็จะได้เปิดตัวโครงการบ้านเดี่ยวนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแนวราบอันแรกของบริษัทที่เราทำนะครับก็จะมี Exclusive มากๆเพราะมีเพียงแค่6หลังนะครับแล้วก็อยู่ใน Location ที่ผมคิดว่าจะบอกว่า Unique ก็คงไม่ได้แบบโฆษณาเกินความเป็นจริงนะครับเพราะว่าอยู่ในตรงอารีใจกลางเมืองเลยนะครับเป็นบ้านเดี่ยวที่สามารถ cater ให้กับ Family แล้วก็เราพยายามใส่ความเป็น ความกลมกลืนนะฮะเหมือน Proud Pillar ก็คือตัว Harmonious Living ว่าทำยังไงในสถาปัตย์ที่เราออกแบบมานะครับกับทีมของเราเนี่ยให้ไปอยู่ตรงนั้นแล้วมันกลมกลืนแล้วมันสามารถที่จะตอบโจทย์ผู้บริโภคในแง่ของการใช้ชีวิตแบบครอบครัวอยู่ได้นะครับก็ Product ของเราปัจจุบันหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีการทยอยรับรู้รายได้ตาม เรียกได้ว่าที่อธิบายไปนะครับก็จริงๆเราก็จะมี Product อันอื่นที่เราอาจจะยังไม่ได้พูดถึงนะครับก็อยู่ใน Pipeline ที่เรากำลังทำงานกันอยู่นะครับแต่ว่าปัจจุบันที่มีอยู่ on hand on book ตอนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งเราก็พยายามที่จะนำความหลากหลายแล้วก็เราก็พยายามที่จะสร้างโอกาสอย่างต่อเนื่องอย่างเช่นว่าในปี 2024 เองเนี่ยเราก็รู้ว่าอาจจะมี gap ในการรับรู้รายได้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าปีหน้าเราก็จะมีการรับรู้รายได้ในส่วนของตรง บ้านเดี่ยวอย่างเดียวนะครับทีนี้ก็ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะฮะผมอาจจะสรุปเร็วๆนิดนึงว่าเราก็ยังทำงานอยู่ภายใต้ pillar หลักๆ3อันของเรานะครับจะสังเกตได้ว่า Product ในแต่ละอันที่เล่าให้กับทางสื่อมวลชนฟังไปเนี่ยทั้งที่อาจจะได้มีแถลงแยกไปแล้วหรือในวันนี้เนี่ยนะฮะเราก็ต้องลิงก์กลับมาว่าในจุดยืนในการพัฒนา Product ของเราให้กับลูกค้าของเราบนจุดแข็งและประสบการณ์ที่เรามีเนี่ยมันสามารถแปลงออกมาเป็นยังไงเป็นของที่จับต้องได้ให้กับทางลูกค้าแล้วก็แน่นอนว่าสร้างผลตอบแทนแล้วก็สร้าง growth ให้กับบริษัทของเรานะครับ อันนี้ก็คือ more than just living นะครับ ส่วนข้อสรุปนะครับในเรื่องของตัวดีลนี้เนี่ยผมอาจจะขอเล่าให้ฟัง นิดหนึ่งนะครับว่า สิ่งที่เราได้นะครับในแง่ของตัวบริษัท Proud Real Estate หลังจากการทำธุรกรรมครั้งนี้เนี่ยมันมีความหมายและนัยยะสำคัญของเรายังไงกันบ้างนะครับผมคิดว่าอย่างแรกเนี่ยเราเห็นได้ว่าในช่วงปี 2024 เนี่ยเรามี gap ในเรื่องของการรับรู้รายได้พอสมควรนะครับเพราะว่าเรา work กันมาตลอดนะครับในทีมของผู้บริหารว่าเราจะทำยังไงที่จะ ทำให้แท่งรับรู้รายได้เนี่ยตาม มันสามารถที่จะมี growth ได้มากกว่านี้นะครับแต่แน่นอนว่าเวลาเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราอาจจะไม่สามารถที่จะหาโปรเจกต์มาลงตรงนี้ทันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเข้าไป acquire 2 บริษัท 2 โปรเจกต์นี้ก็คือ New พระราม 9 นะครับแล้วก็ New Cross คูคตเนี่ยมันทำให้เราสามารถปิด gap รับรู้รายได้ก็จะทำให้เกิดรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับทั้งในปี 2024 และในปี 2025 และแน่นอนก็จะมีกำไรที่ตามมานะครับอันนี้คือผลพลอยได้ที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับซึ่งผมคิดว่าหลังจากที่เราได้ล้างขาดทุนสะสมแล้วเราทำให้บริษัทเป็นกำไรขึ้นมาแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็ยังพยายามที่จะ deliver ให้กับผู้ถือหุ้นอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งในแง่ของ net profit ที่เกิดขึ้นและแน่นอนว่ากำไรสะสมที่เพิ่มขึ้นก็สามารถที่จะทำให้เราจ่ายเงินปันผลได้เช่นเดียวกันถ้าเราเลือกที่จะทำอย่างนั้นนะครับประเด็นที่2ก็คือวันนี้เนี่ยเราพูดถึงตัว inorganic growth นะครับอันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็น Growth ที่เราเอาเข้ามาเหมือนเป็น booster สำหรับเครื่องยนต์ที่เราเรียกว่า Prao Real Estate นะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ทำโปรเจกต์ของเรามาเองโดยตลอดนะฮะแล้วก็เราไม่เคยที่จะทำการ ควบรวมหรือว่าไปซื้อกิจการที่ไหนมานะครับเพราะว่าเราให้ความ สำคัญนะครับกับ Product ที่เราออกมาให้กับลูกค้าเราเนี่ยมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการที่จะทำแต่ละอย่างเนี่ยให้มันได้ตามแบบที่เราอยากที่จะทำตามสเปคแบบที่เราอยากจะได้นะครับแต่ว่า ผมคิดว่าการที่ เราได้มีโอกาสมาทำดีลในครั้งนี้เนี่ยร่วมกับทาง Noble เนี่ยก็จริงๆกับทางคุณธงชัยเองเนี่ยก็รู้จักเป็นการส่วนตัวมานานนะครับมีโอกาสได้ทำงานพร้อมกันกับคุณธงชัยเราก็ได้ประสบการณ์เราก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างในตอนที่สมัยเราเคยทำตัว Park 24นะครับในโครงการ Prao Residence นะฮะแล้วก็ผมคิดว่าเป็นเราเข้าใจกันพอสมควรนะครับแล้วก็เราเล็งเห็น opportunity ที่ตอบโจทย์กันทั้งคู่อย่างน้อยในฝั่งของเราก็คือเราต้องการที่จะหา value มาเพื่อที่จะทำให้บริษัทรับรู้รายได้ในช่วงที่ไม่มีใช่ไหมครับแล้วก็ข้อที่2เนี่ยผมคิดว่าในราคาที่บริษัทซื้อ หุ้นของตัว2บริษัทนี้มาเนี่ยเรื่องสำคัญก็คือเราซื้อเวลานะครับเพราะว่าเวลาเนี่ยมันอยู่นอกเหนือความคาดหมายของเราแต่ว่าการที่เราไป acquire ตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราเกิด ผลผลิตได้นะครับจากเวลาที่เราซื้อมาแล้วก็ลดในช่วงของช่องว่างของการรับรู้รายได้ของเรานะครับแล้วก็ผมคิดว่าประเด็นสำคัญอีกอันนึงที่อาจจะเรียนแจ้งทางสื่อมวลชนเนี่ยนะครับก็คือผมคิดว่าในแง่ของ Risk Adjust Return นะครับ Sharpe Ratio เนี่ยครับว่าผลตอบแทนที่ได้กับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกได้ว่ามากกว่าความน่าพึงพอใจนะครับเราค่อนข้าง happy กับมันเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราพูดถึง2โปรเจกต์ที่ได้รับการ approve จาก EIA แล้วนะครับวันนี้เนี่ยประมูลผู้รับเหมาไปแล้วโปรเจกต์นึงเนี่ยสำคัญที่สุดคือขายหมดไปแล้ว 100% นะครับอีกอันนึงก็คือ 83% ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นของที่เรียกได้ว่าเสร็จพอสมควรนะครับแล้วก็เราก็มีข้อตกลงกับทาง Noble ในเรื่องการบริหารโครงการนะฮะทั้งเรื่องก่อสร้างทั้งเรื่องการขายการตลาดจนจบไปเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า เรื่องนี้อย่างที่อาจจะมีได้พูดไปใน Analyst Meeting ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นเรื่องที่ Win-Win กันทั้งคู่นะครับผม ครับก็อาจจะขออนุญาตสรุปให้กับทางสื่อมวลชนฟังอีกสักทีหนึ่งนะครับในเรื่องของตัวดีลนี้นะครับก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับทาง2บริษัทที่เรากำลังจะเข้าไป acquire เนี่ยก็คือถือหุ้นโดยทาง Noble แล้วก็ทางบริษัท Thanullux นะครับโดยที่ทาง Prao Real Estate ก็จะเข้าไปซื้อหุ้นทั้ง 100% นะครับของทั้ง2บริษัทที่ถือทั้งโครงการพระราม 9แล้วก็ถือทั้งโครงการ New Cross คูคตนะครับโดยที่ราคาที่เราตกลงกันไว้กับทาง ผู้ขายนะฮะอาจจะมีการ adjust นิดๆหน่อยๆเนี่ยนะครับก็คือ 1,735 ล้านบาทนะครับโดยที่ source ของ funding ที่เราใช้ในครั้งนี้เนี่ยจากที่มีการอธิบาย แล้วก็ LC กับทางตลาดหลักทรัพย์ไปแล้วบ้างก็คือจะมีในส่วนของอันดับแรกเป็นเรื่องของการเพิ่มทุนนะครับโดยที่เราจะเพิ่มทุนทั้งหมด600 ล้านบาทนะครับซึ่งผมก็ยินดีที่จะแจ้งให้กับทุกคนได้ทราบนะครับว่าทางเราเนี่ยเราก็ได้ secure demand ของ key investor ในเรื่องการเพิ่มทุน600 ล้านไว้เนี่ย เรียกได้ว่าจะมากกว่า 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วของจำนวนเงินที่จะเพิ่มทุนทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง funding เนี่ยในแง่ของตัวทุนเนี่ยไม่ได้มีความเป็นห่วงใดๆนะครับผม ประเด็นที่2นะครับในเรื่องของสัดส่วนเงินใน ที่จะเอามาใช้ในเรื่องของการซื้อกิจการครั้งนี้แล้วอีกส่วนหนึ่งที่จะหาไว้เพื่อจะทำจนโปรเจกต์จนจบด้วยเนี่ยเราก็จะระดมทุนจากทาง หนี้นะครับก็จะอีกประมาณ 1,900 ล้านนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนผสมนะครับจาก support ทั้งทางของสถาบันการเงินนะครับแล้วก็ นักลงทุนที่เป็น High Net Worth ด้วยนะครับโดยเรื่องของตรงนี้เองเนี่ยเราก็ได้ commitment ที่ strong มากๆนะครับจากทางสถาบันการเงินนะครับจากทั้งเป็นสถาบันการเงินที่ปัจจุบันเรา มีความสัมพันธ์อยู่แล้วก็มีสถาบันการเงินใหม่ที่ก็จะ on board เข้ามาเพิ่ม ขอโทษนะเพิ่มความลึกในแง่ของ สถาบันการเงินที่เรามีความสัมพันธ์อยู่ด้วยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ funding เนี่ยผมคิดว่าอันนี้ เนี่ยโอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับโดยที่ทั้ง2โครงการก็อย่างที่เรียนไปนะครับผมคิดว่าจุดแข็งของเขาก็คือว่าในส่วนของตรงคูคตเองก็วันนี้ขายไปหมดแล้ว 100% นะครับแล้วก็ในส่วนของพระราม 9ก็ขายไป 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเรื่องใบอนุญาตผู้รับเหมาก่อสร้างก็เรียบร้อยไปเรียกได้ว่าเราได้ผู้รับเหมาที่เกรดค่อนข้างดีนะครับเรียกว่าท็อปในประเทศไทยเลยก็ได้ที่มาทำ โปรเจกต์ตรงนี้นะครับ ครับอันนี้ก็อาจจะขออนุญาตอธิบายไทม์ไลน์ให้ทางสื่อมวลชนฟังนิดหนึ่งนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยทางเราก็คือเข้าบอร์ดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็คือเซ็นสัญญาในเรื่องของซื้อขายไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีประชุมผู้ถือหุ้น ในช่วงของปลายเดือนนี้นะครับแล้วก็จะมีการ closing ปิดดีลทั้งหมดเนี่ยภายในเดือนกรกฎาคมนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นนิดนึงก็จะมีในเรื่องของการ จองซื้อหุ้นของ RO นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นไทม์ไลน์ ครับถามว่าตัว2โปรเจกต์ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเข้ามาแล้วมันตอบโจทย์เรายังไงนะครับก็ อย่างที่มีได้เรียนสื่อมวลชนไปนะครับว่ามันก็จะมาปิด gap ในเรื่องของการรับรู้รายได้ของเรามาเพิ่มกำไรนะครับมาเพิ่มรายได้นะฮะโดยที่เราจะเห็นตัว boost ได้ชัดเจนเลยเนี่ยก็คือในปี 2024 ที่เรามีโครงการบ้านเดี่ยวรับรู้รายได้แค่เพียงอันเดียวนะครับแล้วก็ 2025 ที่จะเข้ามานะครับแล้วก็จริงๆเรามีโปรเจกต์อันอื่นอีกที่อาจจะยังไม่ได้ แถลงนะครับต่อทาง Analyst หรือต่อทางสื่อมวลชนนะครับแต่ว่าเราก็มี pipeline ในส่วนของตัวเราเองด้วย นะครับซึ่งผมคิดว่าการที่เราได้2โปรเจกต์อันนี้เข้ามานะครับมันช่วยเรามากมายยังไงขนาดไหนนะครับผมจำได้ว่าตอนที่เรามีงานแถลงกับ สื่อมวลชนครั้งสุดท้ายเนี่ยเราก็แจ้งไปว่าเราต้องการที่จะดัน pipeline ของเราเนี่ยให้อย่างน้อยเนี่ยในช่วงภายใน5ปีตั้งแต่เราเริ่มเข้ามาเนี่ยทะลุเกินหมื่นล้านใช่ไหมครับวันนี้ก็ภายในจริงๆ3ปีถ้านับตั้งแต่ปีนี้ขึ้นมาเนี่ยรายได้ของเรามันก็จะขึ้นมาประมาณมากกว่า5เท่านะครับแล้วก็แน่นอนว่ากำไรผมคิดว่าในส่วนของตรงโปรเจกต์อันนี้เองเนี่ยมันก็คือ in line กับใน industry ที่ทำนะฮะอาจจะมีพรีเมียมบางส่วนที่ทางบริษัทจะต้องจ่ายให้กับผู้ขายมาด้วยความที่โปรเจกต์เนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างสมบูรณ์ประมาณหนึ่งในเรื่องของการขายแล้วก็การพัฒนานะครับแต่ว่ามันก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะ enhance เรื่องของ growth ของบริษัทได้มากพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ภายในปี 2026 และ 2027 ก็จะมี pipeline ที่เรา work ของเราเองเข้ามา เสริมเข้าไปด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะนำเสนอนะครับก็คือว่าการที่เราได้2โปรเจกต์อันนี้เข้ามาเนี่ยช่วยเราเยอะมากนะครับในเรื่องของการที่ทำให้เราได้ segment ใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของลูกค้านะครับในเรื่องของการ diversify portfolio ของเราว่าแทนที่วันนี้เนี่ยเราจะใช้เวลาในการกระจายความเสี่ยงในเรื่องของ location หรือประเภทของ product ที่อยู่ในพอร์ตของเราเนี่ยวันนี้มันก็ทำให้เราสามารถ balance สมดุลตรงนี้ได้มากขึ้นทันทีเลยนะครับหลังจากการซื้อกิจการคราวนี้ได้รับการอนุมัติจากผู้ถือหุ้นเป็นเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็แน่นอนว่าได้การเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆนะครับได้การเข้าถึง exposure แบบ product ใหม่ๆที่ไม่เคยมีมาก่อนแล้วก็ได้เรื่องของ location อันใหม่ด้วยเช่นกันนะครับโดยที่อันอื่นก็จะมีตามมาหลังจากนี้คิดว่าคงจะได้อธิบายเพิ่มเติมพอ product ที่เราพัฒนาอยู่เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะไปต่อจากตรงนี้เราสามารถทำยังไงได้บ้างนะครับซึ่งผมคิดว่าวันนี้เนี่ยการที่เราได้มีเรียกได้ว่าก็เป็น partnership นะครับเพราะว่าทาง Noble เองเนี่ยหลังจากที่ ถ้าทางประชุมผู้ถือหุ้นผ่านเรียบร้อยในการเพิ่มทุนเนี่ยทาง Noble เองก็จะมีการเข้ามาร่วมลงทุนใน บริษัท Proud ที่ listed company level ด้วยนะครับแล้วก็การที่เราจะได้เข้าไปมี exposure กับ product project แบบนี้ที่ทางเราเองก็อาจจะไม่ได้มีการทำมาก่อนเนี่ยมันก็สามารถที่จะช่วยให้เราโตในเรื่องของ scale ได้และมันก็จะช่วยขยายฐานของเราได้มากเลยนะครับผมคิดว่าเรื่องแรกเนี่ยก็คือ ผมคิดว่าเรายังพยายามที่จะโชว์ให้เห็นอย่างต่อเนื่องนะครับว่าเราใช้เครื่องมือทางการเงินให้ได้มากที่สุดในความสามารถที่เราจะเข้าถึงนะครับในเรื่องของไม่ว่าอันนี้เป็นการควบรวมกิจการครั้งแรกของเราที่เราทำนะครับเป็นการระดมทุนนะฮะในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยตั้งแต่เรามีเปลี่ยนผู้ถือหุ้นตั้งแต่เรามีเปลี่ยนทีมผู้บริหารเข้ามานะครับแล้วก็ ทั้งเรื่องของทุนแล้วก็เรื่องของหนี้สินที่เราจะต้องใช้เพื่อทำการซื้อกิจการและทำกิจการให้เสร็จในครั้งนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าวันนี้ commit แล้วก็ secure แล้วนะครับแล้วก็เราก็จะ welcome นะครับ partner ใหม่ๆนะฮะทั้งเรื่องของสถาบันการเงินที่เข้ามาให้การ support เองนะครับแล้วก็เราก็จะยังมีเครื่องมือทางการเงินใหม่ๆที่เรายังใช้อยู่ต่อเนื่องนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยอีกเรื่องนึงที่ผมคิดว่าน่าจะต้องไฮไลท์ให้ฟังนะฮะก็คือเราสามารถที่จะขยายฐานของเรานะครับของตัว PROUD เองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฐานทุนนะครับหรือกระแสเงินสดที่จะกลับมาหาเราหลังจากเราทำตัวโปรเจกต์นี้เสร็จเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะ take on โปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้นโปรเจกต์ที่ ambitious มากขึ้นโปรเจกต์ที่สามารถ set standard ใหม่ๆได้นะฮะต้องยอมรับว่าธรรมชาติของบริษัทเราเนี่ยเราไม่ได้เป็นบริษัทที่ทำจำนวนโปรเจกต์หลายอันนะครับแต่ว่าเราทำจำนวนโปรเจกต์เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะแต่แต่ละอันเนี่ยจะต้องมีความสำคัญของเขาเองในแง่ของ positioning แล้วก็ในแง่ของ impact ที่เกิดขึ้นทางด้านการเงินนะครับ ก็หน้านี้ก็จะแสดงให้เห็นนะครับว่าหลังจากที่เราโอนพระราม 9เสร็จเนี่ยฐานทุนเราก็บวกกับกำไรสะสมที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเกิน 2,000 ล้านขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรา work back กลับมานะครับว่าในแง่งบลงทุนเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำ product ที่เรียกได้ว่ามูลค่าเนี่ยทะลุหมื่นได้นะฮะมันก็จะทำให้เราสามารถรับโหลดตรงนี้ได้มากขึ้นรับฐานการขยายทำโปรเจกต์ที่ มี impact ใหญ่ๆให้กับเราได้นะฮะมันก็จะช่วยให้เราโตได้ต่อในขณะเดียวกันเนี่ยตัวกระแสเงินสดที่จะวนกลับมามันก็จะสามารถทำให้เราสามารถเอาตรงเนี้ยไปใช้เป็น CAPEX ในการขยายกิจการของเราได้นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะฮะก็ผมคิดว่าวันนี้เราพยายามที่จะโชว์ commitment ของเรานะครับในเรื่องของการโตแบบเจริญยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้ความสำคัญกับเรื่องทรัพยากรบุคคลมากๆนะครับแล้วก็ผมคิดว่าการที่เราได้เข้ามามี exposure กับโปรเจกต์แบบนี้ในแบบที่เราไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยมันก็จะช่วยเตรียมความพร้อมของเราให้พร้อมที่จะรับโปรเจกต์ที่หลากหลายมากขึ้นนะฮะในตลาดแบบที่เราอาจจะยังไม่เคยทำมาก่อนนะครับมันก็ นอกจากเติมเต็มมาช่วยทำให้เราสามารถเรียนรู้ทำอะไรใหม่ๆได้แล้วเราก็ยังพร้อมที่จะลงทุนในเรื่องของทรัพยากรบุคคลอย่างต่อเนื่องนะครับ สุดท้ายนี้ก็อาจจะสรุปนิดนึงนะครับว่าจริงๆวันนี้เนี่ยหลังจากผ่านเรื่องของตัว turnaround ที่เรากลับมาเป็นกำไรล้างขาดทุนสะสมได้อีกครั้งนึงเนี่ยดีลตัวเนี้ยมันช่วยให้เราเจริญเติบโตได้แบบก้าวกระโดดพอสมควรนะครับแต่ว่าไม่ใช่แค่ในระยะสั้นหรือระยะกลางที่จะช่วยในเรื่องของกำไรและการรับรู้รายได้แต่ว่ามันก็จะเป็นส่วนสำคัญใน engine ที่จะทำให้เราวางแผนเพื่อที่จะโต ต่อไปในอนาคตด้วยนะครับผม ก็วันนี้อาจจะแค่นี้เดี๋ยวอาจจะส่งต่อให้ทาง MC นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลย